แต่ยุคนี้มีตังค์แต่มีตังค์มันจะเกิดอะไรล่ะผมยังนึกภาพไม่ออก ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคุณศักดิ์ชัยคุณธนชัย
อืม
ผมที่ผมคิดไม่ออกนี่ก็คือว่าผมเห็นอะไรบางอย่าง
อืม
ในโครงสร้างใหม่ของพรรคก้าวไกล
ครับ
นะครับ ใครที่นิยมชมชอบพรรคก้าวไกลมิตรสหายก็อย่าพึ่งด่าทอนะ
อืม อืม
แล้วก็คิดตามไปคนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกลก็อย่าพึ่ง ไปมองปรามาส
อืม ครับ
ค่อยๆเรียงลำดับชุดข้อมูลอย่างนี้
นะฮะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ย สื่อมวลชนเนี่ยได้ข่าวกันทุกแขนงและตรงกันเช็คกันแล้วก็คือว่าแกนนำพรรคเนี่ย นะครับแกนนำพรรคเนี่ยถึงขนาดนัดแถลงข่าวกันแล้วจะเปิดตัวเนี่ย
อืม อืม
นะครับก็คือเปิดตัวเมื่อวันที่8เนี่ยก็คือคุณใหม่สิริกัญญาตันสกุลเนี่ย
อ๋อครับ
คุณไหมอ่าฮะครับ
คุณหมายขึ้นมา
จะขึ้นแท่นหัวหน้าพรรค ชนิดแบเบอร์มาโดยชนิดว่าแบเบอร์เลยถามคนในพรรคเท่าไหร่ก็สิริกัญญา
อืม
แล้วก็จะตามด้วย มีชื่อของคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิขึ้นมาประกบ แต่เขาก็บอกว่าสุดท้ายแล้วคุณณัฐพงษ์น่าจะไปเป็นเลขา
ครับ อืม
ถามว่าสมาชิก ส่วนใหญ่ของพรรคที่เป็นสสทำไมรู้สึกว่าขานชื่อคุณใหม่สิริกัญญา
อืม
เพราะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการเดินหน้าทางการเมืองการทำงานรวมการทางการเมืองเนี่ยมุ่งแก้แต่มาตรา112เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์
ครับ
อืมครับ
มันอาจจะตอบโจทย์ทางอุดมการณ์แต่มันไม่ตอบโจทย์กับเรื่องของ
พี่น้องประชาชนเออ
การเมือง
อืม
แต่ก้าวไกลเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้รับฉันทานุมัติ14ล้านเสียง
อืม
ครับ
ในการเดินหน้าแก้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ซึ่ง ถ้าไปถามชาวบ้านเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่
เออ
อาจจะมีบางส่วนแต่มันไม่ใช่ทั้ง14ล้านคน
ใช่
ชาวบ้านบอกว่า
ผมว่าผมคนหนึ่งนะที่เลือกก้าวไกลผมก็ไม่ได้อยากจะเห็นก้าวไกลไปทำอะไรกับมาตรา112นะคือคุณต้องจัดลำดับความสำคัญนะว่าตอนนี้เนี่ยมันใช่ไหมล่ะมาตรา112คนไม่มีจะกินนะคุณยังมาหมกมุ่นอยู่กับม112ผมว่าไม่ใช่นะ
นะ ครับ เขาบอกว่าก้าวไกลด้วยความมุ่งมั่นในการที่จะแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ยเขาบอกตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไร
นะฮะ ครับ
แต่พอตอนหลังเขาเริ่มเอะใจว่าเอ๊ะเป้าประสงค์ทางการเมืองของพรรคก้าวไกลเนี่ยประสงค์อะไร
อืม อืม
ในการบอกนี่ความมุ่งมั่นนี่คืออุดมการณ์ของพรรคนี่คือฉันทานุมัติของคน14ล้านคนเลือกมานี่ไม่ใช่นะ
อืม
ครับ
บางคนเนี่ยบอกว่ามันมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะแยะในสถานการณ์การเมืองแบบนี้
ครับ
ในการที่จะสร้างชื่อแล้วก็สร้างอำนาจการต่อรองทางการเมืองของพรรคก้าวไกลและทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีมากขึ้น
ใช่ใช่
เขาบอกว่า
อ่าฮะ อืม
พรรคก้าวไกลสูญเสียโอกาสทางการเมืองเยอะมาก หนึ่งในการที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสองไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม ครับ
เขาบอกว่าถ้าวันนั้นยอมถอยมาตรา112ออกมา
อืม
ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาล
อ่า ครับ
แล้วมันก็จะแก้ปัญหาประชาชนให้ได้ซึ่งประชาชนเขาไม่ได้มองว่าคุณตอนคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณจะทำไงแต่เขาบอกว่าถ้าคุณมีโอกาส
อืม
คุณจะสามารถแก้ปัญหาให้พวกเขาได้มันก็เลยสิ่งที่ก้าวไกลพูดถึง14ล้านคนพูดถึงอุดมการณ์ทางการเมืองของตัวเองเนี่ยมันก็เลยเป็นมือแมลงย้อนกลับมากระแทกอกตัวเองไง
อืม อืม อ่าฮะ